ตั้งหกตัวเลยอ่ะ
คือแหนมคักแท้ มันตั้งทาบ่นี่
มันมาไม่ได้หรอก
มันตั้งทาใส่เฮาบ่นี่
มาดูป๊าป๊าจะเอาอันนี้ให้มันกิน
ขอเอาย่าให้มันกินด้วยได้ไหมอ่ะ
อย่าอย่าเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะชนหนูอีกทางแน่
ฮะ
เธอ
ไม่หนูก็จะโยนมาป๊าป๊านะ
ไม่ไม่มันจะกิน กินได้บอกอ่ะไปทางนู้น
ดู สุหันมาเหลียวเบิ่งกูสุโตแท้ให้กูไปแน่
เอาไปไปกินนู่น ไปทางนู้นไปตัวเองไป
ไปมานิโมขึ้น เดี๋ยวมามัดเข็นมา
ไม่ได้ไม่ได้ มันเข็นผ่านตรงนี้ไม่ได้ มันชน มันจะชนตัวเองอยู่เดี๋ยวนี้
มันจ้องแต่เขาคนเดียวแล้วไม่จ้องตัวเองนะนิโมอยู่กับป๊านะหมามาจะเดินไปละไง
ไปไปไปแน่แน่ไม่ต้องมามองหน้าไปกิน
หมา <laughs> แนวกูละ
ตัวเองเดินไปตรงนู้นเลยไปนู่นเลย
โอ้ยแหว
เดินมาข้างใน
ลำบากแท้หมาหนาแท้ๆ
ไปไปไป
มามามามันมาได้อยู่ดอก มาแม่ <laughs> สู้ชีวิตค่ะ <laughs> เบิ่งมันแหนมดูเบิ่งมันแหนมเขา <laughs> บักไก่หนึ่งซัมนี่หนึ่งโอ้ย
ชีวิต
สู้ชีวิตว่ะเธอ
ชีวิตต้องสู้
สู้ๆนั่งสบายมากเลย
สู้ชีวิตนะ ชีวิตมันดันสู้กลับ
อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย